ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซอร์เยสเซอร์
SirYesSir แล้วครับก็วันนี้นะครับก็เจอพวกผมสองคนอีกแล้วนะครับก็
ครับผม
วันนี้มาทำคลิปเกี่ยวกับ Chayen นะครับผมซึ่งเป็นแอปที่สามารถเล่นได้กับเพื่อนเนาะเป็น
ใช่เป็นอารมณ์แบบ
ว่ามีมีหมวดให้เลือกหลายหมวด อย่างวันนี้ที่เราจะมาเล่นกันนะครับ ก็จะเป็นหมวดในเรื่องของความรู้ทั่วไปนะครับผมแล้วว่าจะเป็นเลือกเป็นโหมดไหนนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปอธิบายกันในหลังกฎกติกานะครับผม เอาละครับสำหรับกฎกติกานะครับ ก็คือการเล่นแอป Chayen เนี่ยก็คือเราจะต้องใบ้คำพูดนะครับให้กับ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้ทายให้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราสามารถใบ้ให้เขาทายถูกได้เยอะเนี่ย ก็คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมกันเลย เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่รอบแรกเลยนะครับ วันนี้เป็นหมวด
หมดผี
ผีรอบโลก จะได้สัมพันธ์กับคลิปที่แล้วเรานะครับ
อ่า ที่กินเลือดอ่ะ
แดคูล่า
ก็ใช่ อ่าที่ถูกสร้างขึ้นมา
แฟรงเกนสไตน์
เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ว่าอ่านผิดข้าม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  อ่าตัวสูง
เปรต
ใช่ อ่าที่อยู่ในไอ้ขอนไม้อ่ะ ที่ขอนไม้อ่ะ
ที่อยู่ในขอนไม้
ใช่ปะวะ ที่เขาเรียกขอนไม้ปะวะ
ผีโพง
ไม่ใช่ ไอ้ที่สิงอยู่อ่ะ ที่สิงที่สิงอยู่ในต้นไม้อ่ะ
ตะเคียน
เออ
นางตะเคียนถูกไหม
ใช่
เออ
อ่า ที่ท้องอยู่ แล้วเสียชีวิต
เออผีตายทั้งกลม
ใช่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  อ่าที่เป็นเด็กเด็กตัวน้อยๆวิ่งเล่น
กุมาร
ใช่ อ่าที่ที่แขนเป็นลูฟี่อ่ะ
เอ้ยแขนเป็นลูฟี่แม่นาค
ใช่ อ่าที่คานมาของญี่ปุ่น
อ่ะโซโดโกะ
ชุดไม่ใช่
อะไรวะผี เดลเอ้ย
ไม่ใช่เดอะลิง
เออข้าม
เอ้ยโคตรง่ายเลยอ่าที่อยู่ในน้ำ
ที่อยู่ในน้ำผีพาย
ใช่ใช่ใช่ อ่า ที่กัดคนอื่นแล้วปล่อยเชื้อ
ซอมบี้
ใช่ อ่า ที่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 บินได้อะที่มีปีกอะ
กังหัง
อ่ะขออีกที
กังหัง
<laughs> ฮะ
กังหัง ผีกังหังไง
อ๋อกระหังกระหังโอเคโอเค
เออ
อ่า ข้าม อ่า ไอ้เหี้ยกูจะอธิบายไงวะ ข้าม อ่า ฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน what เปลี่ยน อ่ะ
ทายไปได้ทั้งหมดเก้านะฮะ
จากทั้งหมดกี่คำ
สิบหกนะครับ
ต่อไปก็ตามผมทาย
เออเปลี่ยน เปลี่ยน
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ผีญี่ปุ่นที่แบบว่าหน้าเป็นยักษ์อะ
โอนิ
ถูก ข้าม อ่า หอนตอนกลางคืนตอนพระจันทร์เต็มดวง
มนุษย์หมาป่า
ถูก อ่า เป็นหมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่หมาป่า
เฮียอะไรวะ
เป็นผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเราจะเห็นในภาพเป็นผู้หญิง
แล้วเป็นผู้หญิงแต่เป็นหมาป่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมาป่าแต่เป็นหมาเหมือนกัน
เชี่ยอะไรวะ
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงจะมาในรูปลักษณ์ผู้หญิง
อ่า เชี่ยไม่รู้
ข้าม อ่าอันนี้เลย เซนทอร์
เซนทอร์เซนทอร์เซนทอร์เชี่ยม้าม้าม้าดีกะโหลกทุย อะไรวะหิมาบ้อง
เซนทอร์ เออถูก เอ่อ แบบว่าไม่มีตาผีไม่มีตา
ไม่มีตาไม่มีตาไม่มีตา
ตรงตัวเลย
ฮิตาโบ
เออ อันนี้เดี๋ยวกู ข้าม อ่า ผีผู้หญิงในฤดูหนาวของญี่ปุ่นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกออกนึกออกเจ้าหญิงหิมะใช่ปะ
เอออ่ะได้อยู่ อ่ะอันนี้จะเป็นแบบว่าชอบ เราจะอยู่จะสิงอยู่ในต้นไม้หรือว่าตามสถานที่ต่างๆแล้วเราไหว้อะ
เฮียใช่ตะเคียงปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตะเคียน
เอ่ออะไรวะที่สิงอยู่ ต้นโพเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผี
ผีแล้ววะ
ข้ามไป อ้าวหมดเวลาแล้ว
เหี้ยผีแล้ววะ เดี๋ยว อ๋อเทพรักษ์
เออ
อันอันนี้เขาเป็นเทพไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่มันเป็นเป็นผีชนิดหนึ่งนี่แหละต่ำชั้นกว่าที่อ่าเดี๋ยวเราไปกันที่หมวดต่อไปนะครับ
อ๋อเหรอ ผมให้คุณเลือกดีกว่า
สัตว์ในตำนานนะ
เชี่ยอะไรเนี่ย อ่า เป็นตอนคืนตอนคืนที่พระจันทร์เต็มดวงจะหอน
Werewolf
เออใช่
เออนั่นแหละ
เอาเอาเดี๋ยว
เอ้า
อ่า เป็นเป็นทีมทีมที่ยิงยิงแมนยูเจ็ดศูนย์
ลิเวอร์พูล
ใช่แต่ชื่อภาษาไทย
ฟินิกซ์เหรอ
ไม่ใช่ชื่อไทย
ชื่อไทยนก
ไม่ใช่ ที่เขาเรียกกันน่ะลิเวอร์พูลชื่อไทย สองพยางค์
นกยูง
ไม่ใช่ดูบอลไปเนี่ยข้ามข้ามเลย
หงแดงหงแดง
ใช่ใช่ใช่ โอ้ตายแล้วข้าม
ลืมลืมลืมผมจะเป็นเป็นนกตลอดเลย
ขายหงแดงแต่เปลี่ยนคำข้างหลัง
เออ
อ่า
หงทอง
ไม่ใช่ที่
นกยูงเหรอ ฟีนิกซ์
ที่ที่ที่มีไฟอ่ะ
ก็ฟีนิกซ์ไง
ไม่ใช่
ที่มีไฟอะไร
ก็ที่ก็เติมเติมไอ้นี่ไงใช้คำว่าหงเหมือนเดิมแต่ว่าใช่
หงไฟ อะไรวะ
อันนี้ข้าม อ่าเป็นครึ่งม้าครึ่งคน
เซนทอร์
ใช่ อ่า ไอ จากในการ์ตูนนั่นน่ะเฟรรี่เทล นัสึ
มังกร
ไม่ใช่ที่เขาชอบเรียกกัน
แย้
ไม่ใช่
กิ้งก่า
ไม่ใช่ มีสี่พยางค์
นักฆ่ามังกร
ไม่ใช่
Dragon Slayer
ไม่ใช่ เป็น อ่า ครึ่งคนครึ่งปลา
นางเงือก
เออ อ่าที่อยู่ในหิมะเป็นเออ
เยติ เอาเรื่องเพราะผมถูกมนุษย์หมาป่านะผมได้หกคะแนน หงไฟ คิเมียร่า
มา
อันนี้อันนี้ อยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นนกผู้หญิงอะ
อ่าเดี๋ยว ไอ อะไรวะ คือนึกนึกภาพออกแต่นึกคำไม่ออกเดี๋ยวอ่า ข้ามไหม
มังกรแต่บัตรตัวเล็กกว่า
ไวเวอร์
เย่ อืมเออนี่เลยตัวใหญ่กว่าไวเวิร์นอะ
มังกร
<laughs> หินเป็นหินตัวใหญ่
โกเลม
yes sir อ่า ข้าม ในเป็นเทพในอันนั้นเลยเป็นนกอะ นก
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 นกในโปเกมอนอะเป็นเทพ
ฟินิกซ์เหรอ
ไม่ใช่ อีกอีกธาตุหนึ่ง
อีกท่าหนึ่งอ่าอะไรวะ ท่าน้ำเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธาตุน้ำ
สายฟ้า
เออ
ทันเดอร์เบิร์ด
yeah
เอ้ย
อ่าอ่ะข้ามไปเลย ข้าม ข้าม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มังกรเก้าหัวอะ
กรเก้าหัว
อีกชื่อหนึ่งอ่ะบางทีมันไม่ใช่มังกรอาจจะไม่ใช่มังกรแต่มันส่วนใหญ่จะมีเก้าหัว
Okay.
อ่าเป็นคำเรียกรวมๆสัตว์ที่อยู่ในแบบว่า ในอดีตการอะที่แบบว่าอยู่ใน อยู่ในวรรณคดีอะ
สัตว์ป่าหิมพานต์
อ่าถูกต้อง ข้าม เป็นคนเอ่อ
คน
เตี้ยๆ
คนแคะ
เออ เอ่อหูยาวๆตัวเขียวๆอ่ะวิ่งเร็วๆชอบขโมยของ
ก็บินเหรอ
เออ งูแฮร์รี่พอตเตอร์ เอาละครับวันนี้ก็เล่นแอป Chayen
ใช่ครับ
กันไปสองคนนะเพราะว่าก็สมาชิกไม่ค่อยครบเลยช่วงนี้
ใช่แล้ว
ทำคอนเทนต์ใหญ่ๆไม่ค่อยได้คอนเทนต์ใหญ่อยู่อ่ะ
<laughs> คุณคุณเล่นดูแบบอารมณ์แบบหนักจัง
อันนี้ก็เลยมาคอนเทนต์แบบว่าขำๆปั่นๆกันสองคนนะครับแบบว่า อ่าประมาณว่า
<laughs> อารมณ์แบบมีอะไรอยากเจออะไรก็เอออยากลองมาเล่นก็เราก็เอามาเล่นเลย
เออเออ ใช่ครับประมาณนั้นนะก็ เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้วก็ถ้า ผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือว่ามีข้อเสนอแนะยังไงเนี่ยก็บอกกันมาด้านล่างเลยนะครับถ้าพวกผมโหวตกันแล้วว่าเอ้ยอันนี้ก็น่าทำนะอันนี้ก็น่าทำ ก็เดี๋ยวเราจะทำกันมาให้ได้ชมกันนะครับผม
ครับผม หรือถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนต่อต่อไปด้วยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ไปกันละ
ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
บ๊ายบาย จำได้ละ